ถ้ามีคนมาขอซื้อตอนเนี้ยพี่จะขายเท่าไหร่เนี่ย
ก็ ลองไว้20 ล้านเลยครับ มามันก็เสียงลงตุ๊บเลยลงไปเลยเออ
ไม่ใช่เสียงระเบิดใช่ไหมพี่เหมือนหล่นตุ๊บแบบเนี้ยใช่ไหม
ไม่ครับไม่ มันดังตุ๊บเฉย
อืมตอนนั้นกลัวหรือว่าเอะใจอะไรไหม
ๆมันก็รู้สึกกลัวนิดๆนะแต่ว่ามันก็ไม่ดังอะไรมากก็เลย
อืม
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ตอนเช้าก็กลับไปดู เดินตะเวนดู
อืมครับ
ก็เห็นรอย มันตกก็เอาเสียมเอาอะไรไปขุดดู
ชาวบ้านเขาเห็นเป็นแสงเป็นอะไรไหมพี่
เขาเห็นเป็นแสงเขาบอกว่าเห็นแสง
อืมครับมันพุ่งมาจากทางไหนครับเนี่ย
เขาบอกว่าทุ่งมาจากทิศเหนือ
ตอนได้ใหม่ๆนี้มีคนมาขอซื้อเลยนะพี่
มันก็ มันมีมาเหมือนกันแหละครับ
อืมครับเขาให้ราคาเท่าไหร่นะตอนนั้น
ก็ตอนนั้นมัน เท่าไหร่นะมัน15 ล้านอะไรเลยเนี่ย
ครับแล้วเขาไม่มาเอาหรือว่ายังไงครับ
มันก็เขาประเมินไว้เราก็ยังไม่รู้อะไร เอาไปเอามามันก็อยู่ไปอยู่มาก็ทางการเขามาเอาไปเก็บไว้ก่อน
อืม